สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกันอีกครั้งสำหรับ คลิปของการรีวิวสายพันธุ์เมลอนนะผมสำหรับคลิปนี้ผมก็จะเป็นการรีวิวเมลอนญี่ปุ่นนะผมที่ ยังไม่มีชื่อนะผมแต่มีแต่ เป็นเบอร์นะผมตัวนี้เป็นเบอร์09นะผมเป็นเมลอนญี่ปุ่นอีกหนึ่งตัวนะที่ผมมองว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะผมสำหรับการปลูกนะครับผมเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของต้นเรื่องของลูกอะไรประมาณเนี้ยเนาะก็ต้นก็แข็งแรงอะไรดีนะผมเรามาเริ่มกันเลยผมสำหรับเรื่องลวดลายก่อนนะครับผมเนาะเรื่องลวดลายนี่ก็อย่างที่เห็นนี่เลยครับผมเนาะเป็นเมลอนญี่ปุ่นที่ เส้นลายก็ถามว่าเป็นเส้นลายที่ใหญ่ไหมก็ไม่ใหญ่นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม เป็นลายออกเส้นเล็กครับผมแต่เส้นลายถี่ครับผมแต่ก็ไม่ถือว่าเป็นเส้นเล็กมากนะผมเส้นลายค่อนข้างสม่ำเสมอครับผมอัตราส่วนของเส้นลายต่อผิวนะผมน่าจะเส้นลายเยอะกว่า โชว์พื้นผิวนะผมนะพื้นผิวจะโชว์นิดเดียวเองนะผมเนาะ น่าจะประมาณ 60-40 แล้วครับผมเนาะ ลายเน็ตจะขึ้นเต็มทั่วลูกครับผมอย่าประมาณนี้ผมสำหรับลวดลายผมลายสม่ำเสมอดีเชฟลูกก็ดีนะผมนะเชฟลูกกลมดีครับผม ทรงสวยครับประมาณนี้เรื่องของไซส์แล้วก็น้ำหนักนะผมมองว่ามันเป็นเมลอนที่ ทำน้ำหนักได้ค่อนข้างดีนะผมที่จริงแล้วผมอยากจะคุมไซส์ให้อยู่ในช่วงโล5ถึงโล7อะไรประมาณนี้แต่คุมไม่ได้ครับผมอันนี้น่าจะหลุดไป2โลครับผมปลูกไม่กี่ต้นนะประมาณ10ต้นอ่ะก็จะหลุดไซส์2โลไปหมดนะผมนี่ขนาดเราคุมแล้วก็ปลูกใน season ที่แดดไม่ยาวอะไรเงี้ยก็ยังหลุดไป2โลแสดงว่ามันก็ทำน้ำหนักได้ดีครับผม มาดูในส่วนใบของตัว09กันบ้างนะครับผมตัว09นี่ถือว่าใบเขียวเข้ม ดีใช้ได้ครับผมเนาะก็ใบ ใหญ่ดีครับผมใบใหญ่มากนะตัวนี้ ใหญ่โอเคเลย ได้ทั้งใหญ่ได้ทั้งเขียวแล้วผม เนี่ยครับผม ใบสมบูรณ์ดีต้านทานโรคได้ดีครับผม ดูระยะข้อของตัว09กันบ้างนะผม09ก็ระยะข้อดีนะผมข้อถือว่ายาวนะผมแต่ไม่ได้ยาวมากแบบพวกผิวเรียบนะผมเนาะเรียกได้ว่าข้อยาวไม่ค่อยเหมือนเมลอนสไตล์ญี่ปุ่นเท่าไหร่ที่แบบข้อสั้นๆเนาะแต่นี้ข้อยาวดีเลยครับผมข้อยาวนี่ก็เป็น จุดดีอีกจุดหนึ่งนะที่ทำให้ต้นอ่ะใบมันโปร่งมัน ไม่เหมือนเมลอนต้นข้อสั้นๆนะผมใบถ้าต้นข้อสั้นๆนะมันใบมันจะดูรกๆทึบๆเนาะแต่นี่มันแบบข้อมันยาวผมมันจะดูโปร่งๆครับผมเนี่ย ก็จะเป็นข้อดีอีกข้อหนึ่งนะที่ทำให้ ตัวนี้ ไม่เป็นโรคทางใบได้ง่ายเนาะเพราะว่า เนี่ยระยะใบมันจะห่างๆมันจะดูโปร่งๆเนาะตอนเราปลูกเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยต้นมันโตไวนะเพราะว่าข้อมันยืดยาวครับผมแล้วต้นจะสูงไวมากครับผม เนาะ นะโอเคตอนนี้ก็น่าจะได้ถึงวันเก็บเกี่ยวจริงๆแล้วครับผมก็ขั้วมันก็พยายามแตกคืนขั้วนะแล้วก็แตกฐานขั้วที่เชื่อมกันนะครับผมแนวขวางก็ สุกดีระดับหนึ่งแล้วล่ะเนาะ ใบติดลูกก็ แห้งละ จริงๆแล้ววันหลังผสมอ่ะจริงๆแล้ว น่าจะ40วันต้นๆนะผมเนาะ40วันนิดๆแต่ที่ผมปลูกใน ฤดูหนาวแดดไม่ค่อยเยอะอันนี้ลากมาประมาณ49วันแล้วนะผมเนาะนี่ผมจะปล่อยให้มันแก่จัดด้วยแหละจริงๆก็แก่จัดแล้วล่ะเนาะตรงนี้ก็48วัน49วันละ เนาะก็ถือว่าแก่เยอะเลยล่ะเนาะแต่ด้วยความที่ผมปลูกใน ฤดูหนาวเนาะพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยก็ บางทีก็ร้อนๆเย็นๆอากาศยังไงก็ไม่รู้นะผมเนาะแต่ถ้าปลูกในฤดูอื่นที่แดดเยอะๆนะก็อาจจะ40วันต้นๆก็น่าจะโอเคละ เนาะโอเคก็ตามสภาพครับผมเนาะก็ สุกช้าก็เก็บช้าตามนั้นครับผมโอเคครับผมเรามาตัดกันเลยนะครับผม เรียบร้อยครับผมเดี๋ยว ไปดูกันนะผมว่าเนื้อข้างในจะเป็นยังไงนะครับ เรามาดูน้ำหนักกันต่อเลยนะครับผม เดี๋ยวผมชั่งน้ำหนักให้ดู ลูกนี้ถือว่าเป็นไซส์ กลางๆที่ผมปลูกได้ครับผม จริงมันมีไซส์เล็กกว่านี้อันนี้ลูกนี้เกือบ2 โล 3ผมเป็น2 โล 2เนาะที่จริงอะผมมีลูกที่เล็กกว่านี้แต่มัน ก้นมันแตกไปครับผมที่จริงจะเอาลูกนั้นรีวิวแต่ ยังไม่ครบวันลูกมันแตกไปก็เลยเสียดายก็เลยต้องเปลี่ยนเอาลูกนี้ครับผมจริงๆมันมีไซส์ใหญ่ที่ผมปลูกได้ใหญ่สุดก็น่าจะเป็น ลูกนี้นะผม เนี่ย2 โล 4ครับผม ผมปลูกอยู่ได้อยู่ในระหว่าง2 โล 2ถึง2 โล 4ครับผมก็น้ำหนัก ก็ไม่หนีกันมากครับผมไว้ในข้อ standard ทั้งหมดเลยครับผม ก็ถือว่าเป็นเมลอนที่น้ำหนักโอเคเลยครับผมเนาะอันนี้ปลูกใน condition ทางภาคเหนือครับผมเนาะเป็นอากาศเย็นก็ถือว่าทำน้ำหนักได้ดีใช้ได้ครับผม อย่างของพี่อะไรนะ ซูชิฟาร์มครับผมพี่วาสนาผมส่งมาส่งรูปมาให้ผมดูว่าผมได้ปลูกได้3 โลกว่าเลยนะสายพันธุ์เนี่ยครับผมของพี่กมลที่ส่งมาให้ผมกินอ่ะก็ปลูกได้ลูกใหญ่เหมือนกันนะของพี่กมลก็ปลูกได้ดีเลยครับผมเนาะปลูกในภูมิภาคต่างๆก็ถือว่าใช้ได้ผมต้นแข็งแรงอะไร ดีเลยครับผมเนาะต้านทานโรคได้ดีครับผมมาเดี๋ยวเรา ผ่าเนื้อดูกันดีกว่าครับผมเนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับผม เอานะครับ โอ้โหนุ่มแล้วครับผมนุ่มแล้ว บ่มมา4 วันกว่า ยังไม่5 วันเต็ม โอ้โหฉ่ำมากครับผมฉ่ำมาก เห็นน้ำไหมครับเดี๋ยวนะ อ่ะอุ้ยกลิ่นหอม หอมหอมกลิ่นหอมออกมาแล้ว ว้าวว้าวดูเนื้อ นี่ เนื้อสี <coughs> เหลืองอมน้ำผึ้งนะครับผม ไม่ใช่เป็นเนื้อสีเขียว ออกขาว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 เขียวๆครับผมอันนี้เป็นอมน้ำผึ้งนะผมสีเหลืองอมน้ำผึ้งนะ เพื่อนดู ความหนาของตัวเนื้อ ฉ่ำมากครับผมอันนี้ผมบ่มไว้4 วันกว่าฉ่ำมากเลยครับผมสีเนื้อสวยผมเนื้อหนา ดูนี้ครับผม มาเดี๋ยวเราตัดเนื้อชิมกันนะผม เขี่ยไส้ก่อนนะครับ รังไส้เขาเล็กนะครับผมนี่ฉ่ำมากเลย กำลังดีครับผมเนื้อยังไม่ถึงกับใสแก้วนะ แต่แบบ นุ่มละมุน ขอบเปลือกยังแข็งอยู่นิดหน่อยนะครับผม โอ้โหความฉ่ำน้ำ นี่ดูความฉ่ำน้ำดูความวาวของน้ำครับ ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยว ขออนุญาตชิมก่อนครับ นี่ครับขออนุญาตนะครับ นุ่ม นุ่มหวาน ละมุนไม่เท่าไหร่ครับผม นุ่มแต่นุ่มอ่ะแต่ความหวานอ่ะคำแรกที่เข้าปากไปเนี่ยมันจะสัมผัสนุ่มก่อนนุ่มแล้วก็หวานตามมาเลยครับผมความหวานถือว่าดีมากเลยนะ นุ่มแล้วก็หวานแล้วก็ละมุนนิดๆครับผมเนาะก็ อร่อยครับผมถือว่ากินแล้วอร่อยครับผม ไม่มีเสียงนะครับ ไม่มีเสียงกัดเนื้อเพราะว่าเป็น สไตล์เนื้อนุ่ม ผมว่าค่อนข้างหวานมากเลยล่ะ texture เข้าไปแบบเข้าปากไปสัมผัสถึงความนุ่มก่อนแล้วตามมาด้วยความหวานที่ หวานอร่อยครับผมกลิ่นหอมดันขึ้นจมูกดีเลย แต่ต้องบ่มไว้สัก 4-5 วันแบบนี้นะกลิ่นหอมถึงจะหอมดันขึ้นจมูกเพราะว่าถ้าตัดสดอะผมกินดูแล้วมันหอมนิดๆผมแต่มันไม่หอมดันขึ้นจมูก วัดหวานกันครับผม กลางชิ้นเนาะเหมือนเดิมครับผม หลายคนถามว่าทำไมต้องวัดกลางชิ้นนะก็วัดเพื่อเป็นค่าเฉลี่ยครับผมเราเคี้ยว มวลเนื้อมันอะทั้งชิ้นเนาะมันจะไม่ได้ความหวานเฉพาะจุดตรงชิดไส้นะผมถ้าเอาแต่ชิดไส้มันก็หวานอยู่แล้วแหละ เนาะแต่นี่เราวัดรวมๆเอาเลยจับตรงกลางมาวัดก็เพื่อให้ได้ความหวานเฉลี่ย โอ้โห อ่ะเดี๋ยวลองดูกันนะครับผมความหวาน เดี๋ยวครับผมหามุมดีๆ อาจจะไม่โฟกัสแต่ก็พอเห็นอยู่นะครับผม ความหวานถือว่า ใช้ได้ครับผม อย่างหวานเลยล่ะ หวานแต่ไม่ได้หวานแสบคอนะแบบแสบบาดคอนะมันหวานแบบนุ่มละมุนอ่ะที่จริงแล้วผมว่ามัน ความรู้สึกอ่ะ ความหวานอ่ะเหมือนไม่ถึง10 17นะผมว่าที่จริงแล้วเหมือนว่าจะเลย15ไปสักนิดนะแต่มันวัดหวานมันได้17นะผม ก็ถือว่าเป็นเมลอนที่ ให้ความหวานสูงนะครับผมอร่อยเลยแหละเนาะสำหรับตัวนี้ ครับก็ขอสรุปปิดท้าย เมลอนตัวนี้นิดหนึ่งเนาะสำหรับเบอร์09นี้ สำหรับเรื่องของต้นเนี่ย ต้นสมบูรณ์แข็งแรงดีครับผมปลูกง่ายครับผมต้านทานโรคอะไรทำได้ดีครับผมต้นก็เป็นเมลอนที่ข้อยาวเนาะเป็นไม่ค่อยมีโรคอะไรเข้าทางใบเท่าไหร่ครับผมเนาะก็ถือว่าเป็นเมลอนที่ปลูกง่ายต้นสูงครับผมปลูกแล้วรู้สึกว่ามันโตไวเจริญเติบโตได้ดีแหละเนาะก็ทนโรคทนราอะไรได้ดีครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลที่ดีอีกหนึ่งคลิปนะครับผมในการรีวิวเมลอนในครั้งนี้นะครับผมก็ฝากติดตาม Project Easy ทุกช่องทางด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเพจ YouTube Shopee และ Lazada นะครับผม แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือผู้นำเข้าเมล็ดพันธุ์นะผมที่ได้แบ่งปันเมล็ดพันธุ์เมลอนญี่ปุ่นมาให้ผมทดลองปลูกนะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ